กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สาม ของรายการ thetcctv Smile Club นะครับคลับแห่งการเรียนรู้ภาษาจีนและตอนนี้นะครับ ทุกคนกำลังอยู่กับผมครูพี่ป๊อปนะฮะในช่วงที่สามเนี่ยนะครับครูพี่ป๊อปจะเอาข้อสอบต่างๆ เพื่อที่จะมาติวข้อสอบให้กับน้องๆนะครับทั้งวัยที่กำลังเรียนอยู่ก็ดี หรือวัยที่กำลังสนใจในการศึกษาภาษาจีนนะครับจะมีทั้งข้อสอบ เอช เอส เค ฮั่นหยู่水平考试นะครับหรือว่าข้อสอบ แพท เจ็ดจุดสี่ สำหรับน้องๆที่คิดจะ entrance เพื่อจะไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย นะครับสำหรับโจทย์ที่พี่ป๊อปนำมาในเสนอวันนี้นะครับก็คือเรื่องของลักษณะนามนะครับลักษณะนามเนี่ยอาจจะมองดูเป็นเรื่องง่ายๆนะครับแต่สำคัญนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือออกข้อสอบทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็น แพท เจ็ดจุดสี่ ก็ดีหรือเป็นข้อสอบ เอช เอส เค ก็ดีนะครับ ข้อนี้นะครับ เหมือนกับเทคนิคเดิมนะครับที่ครูพี่ป๊อปบอกเสมอคือเมื่อเราเห็นโจทย์ในลักษณะนี้นะครับเราจะต้องมองหาคำนามก่อนคำนามที่เราจะเลือกใช้ลักษณะนามนะครับเพราะนั้นลองดูก่อนเลยนะครับข้อนี้คำนามของมันคืออะไรนะครับ คำนามที่เราต้องเลือกเติมในนี้นะครับก็คือคำว่า จินหยีถูกต้องครับ นะฮะจินหยีแปลว่าอะไรครับจินแปลว่าทองนะครับหยีแปลว่าปลานี่เองนะครับเพราะนั้นจินหยีก็คือปลาทองนะครับลักษณะนามในการเรียกสิ่งมีชีวิตประเภทปลานะครับเราจะเรียกว่า เถียวถูกต้องครับ ตอบได้เลยนะครับข้อนี้ตอบข้อที่สี่ นะฮะ ต่อไปนะครับเราลองมาอ่านโจทย์กันดูนะครับ我生日那天นะครับ爸爸送我了几条金鱼小金鱼几条นะครับ我生日那天แปลว่าอะไรครับ生日ทุกคนอาจจะเคยร้องเพลง生日快乐祝你生日快乐นะครับ生日เนี่ยแปลว่าวันเกิดนะครับ birthday นะครับวันเกิดใครว่าวันเกิดฉันนะครับ我生日那天วันเกิดฉันวันนั้นนะครับ那天วันเกิดฉันวันนั้นนะครับป้าปะพ่อนะครับส่งหัวคำว่าส่งตัวนี้นะครับมีความหมายเช่นเดียวกับคำว่าเก๋ เก๋ที่แปลว่าให้ส่งนี่แปลว่าส่ง นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าส่งของขวัญนะครับส่งของขวัญหลี่อู้เนี่ยนะฮะจำไว้เลยใช้คำว่าส่งนะครับไม่ใช่เก๋ นะครับเวลาคุณเอาของขวัญไปมอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือของขวัญให้เพื่อนวันเกิดก็ดีนะครับเราใช้คำว่าส่งหลี่อู้นะครับ ต่อไปนะครับจีตัวนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยพอเห็นจีปุ๊บยังไปแปลว่า กี่อยู่เลย นะครับคำว่าจีตัวนี้ถ้าเกิดว่าแปลว่ากี่นี่คือ question word นะครับแต่ยังมีอีกความหมายหนึ่งคือแปลว่าหลาย หรือกว่ากว่า ซึ่งในที่นี้นะครับแปลว่าหลายตัว เข้าใจนะฮะจีเถียวจิ้นหยีสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าผมถามคุณว่าวันเกิดคุณวันนั้นนะครับคุณพ่อนะครับให้ปลาคุณกี่ตัวผมจะถามคุณว่า你生日的那天爸爸送了你几条金鱼爸爸送了你几条金鱼ผมจะต้องใส่เครื่องหมาย question mark เมื่อนั้นนะครับจีจะแปลว่ากี่แปลว่าวันเกิดเธอวันนั้นนะครับพ่อเธอให้ปลาเธอมากี่ตัวแต่ในที่นี้นะครับเป็น full stop หมายความว่าให้ปลาทองมาหลายตัวคำว่าเถียวตัวนี้นะครับใช้กับแปลว่าเส้นก็ได้นะฮะใช้กับอะไรที่มันเป็นเส้นๆนะครับเช่นเชือกนะฮะแต่อย่าไปใช้กับช้างนะนั่นมันเชือกภาษาไทยเนาะอันนี้ภาษาจีนนะครับเถียวใช้กับสิ่งมีชีวิตประเภทงูก็ดีเพราะงูลักษณะเป็นเส้นถูกไหมหรือไม่ก็ปลาอย่างนี้เป็นต้นหรือเป็นลักษณะนามของชีวิตคนชีวิตคนนะครับเขาใช้คำว่ามิ่งนะครับเขียนสวยๆหน่อยเนาะมิ่งนะครับมิ่งตัวนี้คือมิ่งนะครับยี่เถียวมิ่งแปลว่าชีวิตหนึ่งชีวิตอันนี้ก็เป็นลักษณะนามได้เช่นเดียวกันอย่าลืมนะครับจะไปใช้กับเส้นบะหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวยี่เถียวหนึ่งเส้นนะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นอ๋อยังมีอีกนะครับใช้กับถนนหนทางเช่นยี่เถียวลู่แปลว่าถนนเส้นนี้เข้าใจนะครับยี่เถียวลู่งูปลาชีวิตคนนะครับโอเคทีนี้เราไปดูข้อที่หนึ่งนะครับผีผีใช้กับอะไรครับผีใช้กับสิ่งมีชีวิตนี้แน่นอนคือม้ายี่ผีหมาอันนี้เราจะเคยได้ยินเป็นประจำจำไว้นะครับหมาเนี่ยถ้าเจอหมาปุ๊บอย่าให้เขาหลอกนะครับใช้ได้ตัวเดียวก็คือผียี่ผีหมาม้าหนึ่งตัวต่อไปคือคำว่าโถโถใช้กับสัตว์ใหญ่นะครับเช่นหนิววัวนะครับหรือว่าหมูจูนะครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาเลี้ยงวัวนะครับเขานับหัวเอาเขามองจากข้างบนถูกไหมเขามองจากท็อปเนี่ยเขามองเขานับหัวเอาเอามีกี่หัวกี่หัวกี่หัวหรือเลี้ยงหมูเนี่ยเขาอ่ากี่หัวกี่หัวเพราะนั้นจำไว้นะครับสัตว์ใหญ่เนี่ยครับเขาไม่ใช้เขาต้องใช้โถนะครับถ้าเกิดว่าสัตว์เล็กใช้อะไรครับสัตว์เล็กใช้ตัวนี้ครับจือ นะครับประเภทหมาแมวเหล่านี้ใช้จือนะครับต่อไปคือคำว่าเก้อนะฮะคำว่าเก้อนี่คือลักษณะนามสุดคลาสสิกอย่างที่ครูพี่ป๊อปบอกนะครับว่ามันใช้กับอะไรก็ได้มากมายเปรียบเทียบได้กับคำว่าอันนี่เองนะฮะ หลังจากครูพี่ป๊อปพูดถึงคำว่าหมาแล้วเนี่ย ครูพี่ป๊อปจะขอพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่คล้ายม้าอีก สักหน่อยนะครับ หนึ่งคือหมาเวลาเราเรียนคำว่าหมา นะครับเราก็จะได้เรียน คำว่าลาดูนะครับคำว่าลาเราเรียกว่าอะไรครับ คำว่าลาเราเรียกว่า หลุย นะครับคำว่าลาเราเรียกว่าหลุยเสียงที่สอง เห็นไหมครับมีตัวม้ามาประกอบนะครับทีนี้ม้าบวกกับลา เราจะเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งเราเรียกว่าตัว ล่อครับถูกต้องเลย ล่อ ล่อเนี่ยเราเรียกว่าหลัว นะครับล่อเราเรียกว่าหลัว ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เสียงคล้ายๆกับหลุยกับหลัว นะครับตัวนี้เนี่ยคืออูฐนะครับอูฐเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับ ลู่ถั่ว ลู่ ถั่ว นะครับลู่ถั่วตัวนี้แปลว่าอูฐ นะฮะสังเกตดูให้ดีนะครับตัวอักษรครึ่งแรก จะเกิดจากการเอาตัวม้าเนี่ยมาประกอบทั้งหมดเลย นะฮะ ตัวนี้คือม้า ตัวนี้คือลาตัวนี้คือล่อ นะครับและตัวนี้ก็คือ อูฐนะครับลักษณะนามของม้าเนี่ยเราเรียกว่าผี ลักษณะนามของลา กับล่อเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ใหญ่ นะฮะเราใช้เป็น โถ เราใช้เป็นโถนะครับสัตว์ใหญ่ ม้านี่เฉพาะนะครับต้องใช้ผี ต่อไปนะครับอูฐนี่ยิ่งเฉพาะใหญ่เลยนะครับลักษณะนามของอูฐนี่เราใช้คำว่า เฟิงครับ ลักษณะนามของอูฐนะครับ เฟิง เฟิงเสียงที่หนึ่ง สิ่งที่ต้องระวังนะครับหนึ่งคือม้า สองคืออูฐนะครับซึ่งข้อสอบมักจะเอามาหลอกเราเป็นประจำเพราะว่าเราต้องใช้ความจำนะครับเป็นลักษณะนามเฉพาะม้าใช้ผี ม้าใช้ผีถูกต้องครับอูฐใช้ เฟิงอูฐใช้ เฟิงถูกต้องนะครับ จบลงแล้วนะครับกับเบรกที่สามของรายการ thetcctv Smile Club กับผมครูพี่ป๊อปแต่เรื่องราวดีๆสนุกๆเนี่ยมันๆนะครับยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันต่อไปในเบรกหน้าครับแล้วพบกันครับสักครู่